จะซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกคลัตช์ระบบไฟระบบแอร์ติดต่อนายหัวชัยได้เลย รับประกันการซ่อมให้คุณถึง 6 เดือนด้วยนะครับ เรื่องราวของความสวยความงามวันนี้ก็อย่าลืมนะครับร้านเสริมสวยที่ตลาดเก่าอำเภอ
น้ำประปาหมู่บ้าน
ซึ่งแต่ว่าผมมันมาอยู่ในเหตุการณ์มันการไปถึงนู้นเลย ทีนี้เป็นเรื่องร้อนกันเยอะ ถึงพอสักพักกันหมาย ขาดเลยอย่างนี้ชาวบ้านชาติมันมีปัญหาเยอะไปเลยแล้วครับ มันอยู่มัน
ถึงไหนกันเราก็งัวกันดีเนี่ย คนหนึ่งล้อคนหนึ่งปิด
นี่คราวนี้เลย
ถึงไหนกันเราก็งัวกันดีเนี่ย คนหนึ่งล้อคนหนึ่งปิด
ตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเหล่าเหตุการณ์นิดนึงครับ
ครับก็ตั้งแต่เดิมเลยนะครับนะว่าคลองเนี่ยมันเป็นก็เรียกว่าคลองหนองไร่ซึ่งตะด้นเส้นนี้ก็เรียกตะด้นสยามช่วยสยามช่วงที่หนึ่ง
ครับ อ่า ครับผม
ครับผมได้ตั้งงบประมาณมา3 ปีก็3ช่วงเสร็จไปเร็วครับนะ
อ่าครับ
ก็บังเอิญก็พอดูน้ำปลาไหลลากกันกับ ก็ทางคลองเนี่ยมันเป็นคลองระบายน้ำ ซึ่งก็ทางผู้นำต่างวัดและชุมชนกำนันได้แบบนั้นมารวมกันทำว่าแก้ปัญหาย้ายน้ำไปท่วมมหาวิทยาลัยรามคำแหงคือตะด้นที่ทุนสร้างมันครับ
ครับผม ครับผม
ก็เลยเอากระสอบทราย มาดับมังเอาหินใส่เอาทุ่งบิ๊กแบ็กมาปิด
ครับผม
พอปิดเมื่อวันที่ 6 ธันวาที่ผ่านมานะครับ
อ่าครับผมครับผม
ก็เกิดน้ำป่าไหลหลากก็ได้รับน้ำทะลักจาก อำเภอลานกาผ่านตำบลกุนตะลีแล้วมาเข้าตำบลไต่ซ้ำเภาก็อำเภอพระพรหม ทีนี้ก็ เหมือนเราปิดกันแต่ก่อนนะปิดไปครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียว
ครับครับครับ
ถ้ามาปิดเพิ่มก็มันชุ่งไปนิด พอช่วงนี้ทางน้ำที่ย้ายจะระบายออกไปทางคลองนี้ครับไปไม่ได้ ก็เลยกัดเสาะตะลิ่งพัง ในวันที่ 6ผมก็มาอยู่ในเหตุการณ์พอดีครับ
ตะลิ่งพังกับข้าวนุ่นจะบานเลยทีนี้
ข้าวต้นจ่าบ้านเลยครับ
ข้าวนุ่นเลยอ่า
กับข้าวต้น ซึ่งจ่าบ้านก็สอบถามว่า ในเมื่อเวลานี้มันหลายวันเลยครับ
ครับ
ก็เรา มีหน่วยงานไหนที่ว่ามารับผิดชอบนี่มาทำไมตาต้นเส้นนี้ เป็นตาต้นของเดิมมันครับ
ครับผมครับผม
พอจะใช้ท่านโจรไปมาในการค้นปุ๋ย ค้นไรมาใช้ชวนตัดยางมันนี้เลยครับ
อืม อืมอืม
ตัวต่อไปก็อีกไม่กี่วันกับผลผลิตของทางการเกษตร
ครับผม
ก็แต่มันต้องออกดอกเรา
ครับ
พอออกดอกชาวบ้านก็ต้อง ถูกปุ๋ยถูกไร่มาไร่พออยู่ไปไม่กี่เดือนก็ได้รับผลผลิตก็ต้องคน
ออก
ส่ง สิ่งผลิตต่างๆการเกษตรผ่านทางนี้นะครับ
จริงๆตรงนี้ถ้าเราคิดว่าเป็นเรื่องราวของการซ่อมแซมเลยนี้มันเป็นอำนาจในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ไหมครับ
ครับก็คือมันคือเกี่ยวกับ เรื่อง ประสบปัญหาอุทกภัยนี่ครับ
ครับผม
ก็อีเป็นท้องถิ่นหรือว่าอำเภอหรือว่าจังหวัด หรือว่าป้องกันภัยหรือว่าบรรเทาสาธารณภัยผมคิดว่าน่าจะสามารถมาซ่อมแซมได้ให้ทันเหตุการณ์ที่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนกันนะ
ครับผม
แต่ว่าถ้าว่าเกิดเอาว่าเอิ้นของอบต.ก็ต้องขอจ่ายค่าเดินระทมแต่จริงๆผมว่าคำว่าจ่ายค่าเดินระทมนี้
ครับ
มันเป็นต้องเป็นเรื่องต่ำต้นที่บรรนูกับนะ โทรมไหลทางไรอันนี้มันเป็น
ครับผม
ภัยพิบัตินะครับ
ครับผมครับผม
ภัยพิบัติก็ มันสามารถมาทำได้จริงๆแล้วผมว่าถ้าว่ามีบุคคลที่ว่าเห็นมองเห็นความสำคัญไปมากกว่านี้ครับคือข้อรถอบจไม่คู่นี่ก็ได้ครับ
ครับผม
ขับมาลวงขึ้นมาค้อนทำให้เป็นรูปต้น
ครับผม
แล้วก็ครั้งต่อไปก็ปล่อยว่าดิที่ว่าอบตอีปรับปรุงหรือว่าอำเภออีปรับปรุงทำแบบไหนก็ได้นี่ครับ
คือเอาให้ได้ใช้อันชั่วคราวไปก่อนนะ
ให้ได้ ให้พอได้ท่านจอดไปมาได้นี่ครับ
ครับผมครับผม
ซึ่งผมก็อยากคว้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
ว่าช่วยชาวบ้านสักที่
ครับ
ผมว่าอีเป็นอำเภอหรือว่าจังหวัด หรือว่าเป็นอบตท้องถิ่นเองยังไม่ใช่ปลื้อ
ครับผม
แต่ก็ขอให้เขา มีการรับผิดชอบประคิดกับนะ
ครับ
ผมเองชาวบ้านท่ามทุกวันตำราน้ำชาครับ
ครับ
ครับผมให้คำตอบกับชาวบ้านไม่ได้ ถึงผมในฐานะเป็นผู้นำท้องถิ่นครับนะ
ครับผม
ก็เป็นอบต.ที่ผมทำนี้ครับผมไม่ได้ว่า อีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไรไม่ใช่ครับ
ครับผม
คือผมทำเพื่อให้ชาวบ้าน ให้อยู่เย็นเป็นสุขกันครับไปมาท่านจนได้สะดวก
ครับผม ครับครับ
ผมสบายใจเร็ว
ครับผม
ครับ
โอเค